สุภาษิตบทที่สิบข้อที่สามสิบเอ็ดปากของคนชอบธรรมให้ปัญญาแต่ลิ้นของคนตลบตะแลงจะถูกตัดออกปากของคนชอบธรรมนั้นจะกล่าวสติปัญญาจะกล่าวสิ่งที่ชอบธรรมสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเมื่อเราฟังคนชอบธรรมเออเราได้รับปัญญาคำพูดของคนชอบธรรมคือคนที่พูดสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าเนี่ยคำพูดของเขาจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเองและคนที่ฟังเขาแต่ลิ้นของคนตลบตะแลงจะถูกตัดออกแต่คนเหล่านั้นที่พูดบิดเบือนพูดขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้านอกจากคนฟังจะเดือดร้อนแล้วตัวเขาเองก็จะเดือดร้อนด้วยพูดตลบตะแลงในที่นี้เนี่ยในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบแปดพูดแล้วก็ขยายความให้เข้าใจมากขึ้นหมายถึงเป็นคำพูดหลอกลวงเป็นคำพูดอวดดีเย่อหยิ่งยโสหรือคำพูดดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นเป็นกลุ่มเดียวกับคำพูดตลบตะแลงซึ่งคำพูดเหล่านั้นเนี่ยคำพูดที่หลอกลวงคำพูดที่โอ้อวดเย่อหยิ่งยโสและคำพูดดูหมิ่นคนอื่นยกตนข่มท่านพวกนี้เนี่ยในที่สุดจะนำผลร้ายต่อคนที่ฟังเขาเออจริงจริงจริงๆและต่อคนที่พูดเองคนที่ฟังไม่ได้หมายถึงคนที่ได้ยินนะครับคนที่ฟังหมายถึงว่าฟังแล้วเออใช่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 เพราะบางทีเราก็ได้ยินคนเหล่านี้พูดใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเราได้ยินเขาพูดแล้วเราไม่เก็บเอามาใส่ใจเราไม่เห็นด้วยกับเขามันก็ไม่เป็นอันตรายต่อเราในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่สามข้อที่สี่บอกว่าลิ้นที่ล่อลวงพระเจ้าจะให้บางอย่างกับเขาได้แก่ให้ลูกธนูอันคมกริบกับถ่านไม้ที่ไฟลุกโพลงก็คือลิ้นที่ล่อลวงเนี่ยจะเจอธนูปักแล้วโดนเอาถ่านไฟมาเผาเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับหมายถึงว่าคำพูดที่ล่อลวงใช้คำพูดเพื่อทำร้ายคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยในที่สุดสิ่งร้ายจะเกิดขึ้นกับเขาแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงด้วยถ้อยคำของคนชอบธรรมฟังแล้วจะได้ปัญญาแต่ถ้อยคำของคนตลบตะแลงหรือคนที่บิดเบือนคำพูดไปจากพระคำของพระเจ้านอกจากไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังแล้วยังเป็นหายนะสำหรับตัวเขาเองอีกด้วยดังนั้นจงเลือกฟังฟังคำแนะนำจากพระคำของพระเจ้าและจงเลือกพูดพูดตามคำแนะนำจากพระคำของพระองค์